Come with me สิ่งดีๆรออยู่
อันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของคนที่ใช้ผลไม้ในการลดความอ้วน
ค่ะ
นะแล้วก็เรื่องของท้องผูก
อือฮึ
ก็จะมีผลไม้หลายชนิดเลยที่ช่วยทำแก้ปัญหาเรื่องของท้องผูกได้
มะม่วงด้วยเหรอ
โอ้ยกินเข้าไปก็จุดๆเหมือนกันนะฮะ
อ่ามะม่วงดิบเนาะ
อ่า
มะม่วงดิบ
มะม่วงดิบนี่มะขามนี่
อ่าโอเคใช่มะขาม
ถูกเปล่า
มะขามนี่ confirm แน่นอน
แล้วบางคนทานแตงโมก็จุดๆเหมือนกัน
ไม่
ล้างโอ้โหนี่ไม่ได้เลย
อืมแล้วแต่เห็นเออก็อย่างที่
พอทาน พอพอทานแตงโมปุ๊บมันเหมือนน้ำเข้าไปดีท็อกเลยอะ
อย่างที่พี่บอกอย่างที่พี่บอกผลไม้แล้วแต่ถูกต้องตามธาตุของแต่ละคน
แล้วแต่คน เออ
ก็ต้องไปศึกษาเหมือนกันเนาะ
อืม แต่ว่าที่จะพูดต่อไปนั้นคือมันมีที่พูดตอนแรกว่าน้องพริกเคยทำอาหารด้วยกันอยู่
ค่ะ
พี่เคยเอามะม่วงมาทำแกงส้มอ่ะ
ทำ หืม
เอ้า
มะม่วงดิบเหรอ
<laughs> เออ
เอามะม่วงอะไรอ่ะ
ไม่รู้วันนั้นจำไม่ได้ม่วงอะไร
แล้วอร่อยไหม
ก็ต้องรอดูมั้ยมีดูหน้าคนชิมด้วยนะฮะว่ามันอร่อยไหม
ต้องลากเข้าไปไหม
ไอจ้า
ผลักดัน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 
นะครับ
สวัสดีครับผม
ผลักดัน
นะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่ปุ๊กอยู่ตรงกลางคุณปุ๊ก
ค่ะ
เอ็ก เอส เอ๊ะอะไรนะ เอ็กซ์ แอล
เอส แอล Step
พี่ปุ๊กเอ็กซ์
เออ
แอล Step
นี่พูดเป็นภาษาเยอรมัน เอ็กซ์ แอล Step
อ่าอันนี้เพิ่งเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกเลย
อ่าเดี๋ยวนะเริ่มต้นก็ต้องบอกกันก่อนเพราะว่ายุคสมัยนี้เนี่ยถึงน่าจะอ่อนขนาดนี้นะฮะแต่ว่าเด็กๆวัยรุ่นไปไกลแล้ว
อืม ค่ะ อ่า อ่า
ไม่รู้จักแล้ว
เออใช่
พี่ปุ๊ก X ปุ๊ก เอ็กซ์ แอล Step นี่คืออะไร
อ่าฮะเออ
นานแล้วพี่สิบหกปีแล้ว
สิบหกปีแห่งกลางหลัง <laughs> ไม่ใช่
แองวอ
วันนี้เป็นเกียรติหน่อยนะ
ครับ
ว่า ช่วยชิมอาหาร <laughs> ทำไม
ถามความรู้สึกเมื่อกี้ก่อนที่เราถ่ายทำไปสองเบรกแรกเขานั่งดูอยู่รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงเห็นหน้าหนูเนี่ย
เมื่อกี้นั่งดูอยู่ รู้สึกไง
คือ เอ๊ะให้ใช้สถานที่อย่างเดียวได้ไหมอะไรไม่ต้องมาชิมเลย
ไม่รอดไม่รอด
อยากถามว่าก่อนก่อนที่จะชิมพี่ปุ๊กล้างห้องน้ำยังคะพี่
เตรียมรอ
เตรียมเตรียมห้องน้ำยังคะ
เออนะเพราะมันเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวทั้งคู่เลยฮะ
อืมนั่นน่ะสิ
อ่า
ทั้งแกงส้มแล้วก็มะม่วงแรดด้วย
ฮะ
เออ
นะฮะ
หันหน้าไปทางน้องพริกป่ะ
ไม่ไม่ใช่ก้มหน้าครับ
นี่
รู้สึก
หน้าตามันจะเหมือนอะไรไหมฮะเหมือนแกงส้มมะละกอนะ
เหมือนครับ
เหมือนเนาะ
อ่า
อืม
อนุญาตให้ชิมเนื้อได้
ได้เยอะเลยใช่ไหมฮะ ตักซะ
นี่แต่ว่ามันร้อนอยู่นะ
เป็นยังไงบ้างเห็นเห็นหน้าตาแล้วเป็นไงคะพี่
ก็ดีนะครับมันก็ดูแบบว่า
เคยกินไหมรู้จักไหมเมนูนี้
โอ้ย ไม่เคยกินเป็นมะม่วงครับ
แต่ว่าเคยกินเป็นแบบมะละกอเนาะ
เคยกินมะละกอกินดอกแค
ค่ะ อ่า
กินไชเท้า
คือถ้าเป็นเป็นแกงส้มมะละกอก็จะใส่น้ำปลาร้า
อืม
จากน้ำปลาร้าต้ม
อ่า
อื
แต่นี้เราใช้เป็นแบบว่ากึ่งผสมภาคกลางกับภาคใต้
ม แต่อันนี้ดีผมชอบกะปิ
เหมือนชักส้ม
อ่าฮะค่ะ
ลองดูลองดู
เอามา
ลองดู ว้า
แน่ใจนะ
โอ้โห โอ้ แม่ครัวสองคนนี้
คนละทึกเลย
ร้อน
โอเคครับ
มาวางตรงนี้
โอเค พิสูจน์จากกลิ่นก่อนครับหน้าตาก็
อ่ะ
ไม่เหมือนแกงส้มนะครับแต่ก็โอเคนะฮะ
อ่า
แต่กลิ่น
มันก็เหมือนแกงส้มเพียงแต่ว่าต้องดูรสชาติ
กลิ่นก็กะปิแรงนิดนึงแต่ก็เอานะของไทยมันก็ต้อง
อืม น่าแรงๆของเหม็น
อือฮึ
ไม่งั้นฝรั่งไม่ชอบหรอก
นี่
อุ้ยมันคนละเรื่องกัน เอาลองที่โผล่ให้ลุ้นอยู่ได้
ผ่านไปหนึ่งผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วพี่ปุ๊กยังไม่กล้ากินเลยอ่ะยังแบบ อ่า
เนี่ย
ทานเข้าไปแล้ว
อืมรสจัด
อือหือจัดว่า
จัดไปทางไหนจัดว่าไม่อร่อยเหรอ
ก็ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองชิมเยอะเลย
เฮ้ยร้อนนะเนื้อร้อน
เดี๋ยวพี่อันนั้นพี่ปรุงรสเพิ่มนะเนี่ย
ช่วยช่วย
เป็นสเปรย์
แปลกดีไหมหลายคนก็บอกว่าพี่คิดได้ไงอ่ะมันแปลกนะ แปลกมาก
คนกินเก่งเนาะ
<laughs> ว่าวันหลังจะลองทาหาผลไม้ที่ที่มาทานเป็นอาหารนะ
อือฮึ
นอกเหนือไปอีกให้มันแปลกๆอ่ะอยากเห็นแปลก
ที่จริงมีนะพี่เพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้อยู่ในชุมชนแบบพื้นบ้านมากมาก
ๆอืม
เราเป็นคนเราเป็นชีวิตคนเมืองเราก็จะเห็นที่เคยเห็น
อืม
แต่การที่เราได้ออกไปที่อย่างเช่นพี่ไปสุพรรณพี่จะไปสุพรรณบ่อยพี่ก็จะเห็นวิถีของคนสุพรรณที่
อืม
กินอย่างนี้เห็น คือตลาดพื้นบ้านตลาดสดของคนต่างถิ่นคนต่างจังหวัดเนี่ยจะเจออะไรแปลกๆเยอะ
อืม จริงๆแล้วเวลาที่เราอ่าดูโฆษณาขายหมู่บ้านจัดสรรอะไรในเมืองอะเนาะ
ค่ะ
และณปัจจุบันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะว่ามันก็มีในทุนที่ทำหมู่บ้านจัดสรรมากมาย
อือฮึ
ก็การุณาเปลี่ยนจากไม้ประดับมาเป็นไม้ไม้ประแดกกันดีไหมฮะ
ทำไมค่ะ
ก็จากไม้ประดับมาเป็นไม้ประแดกกันกินกินกินได้อะแบบที่กินได้อะ
ติดบ้านใช่ไหมอ่าเหมือนหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านอ่า
เอ อ ผลไม้ทุกอย่าง
พืชผักสวนครัวประดับ
อยู่เออประดับ
เออก็ดีนะต้นไม้จากที่เคยเป็นต้นหูกระจงที่มันแค่ร่มเงา
อืม
ประโยชน์จริงๆอ่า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 ใช่
มะม่วงเนี่ยลุงล้มเงาเบิ่มเลย แต่มีข้อแม้ห้ามไปจอดรถข้างใต้มันนะฮะ
อย่าก็กลายเป็นหมู่บ้านนี้ต้นนี้ปลูกขนุนปลูกมะม่วงปลูกมะละกออ่า
เดี๋ยวนี้เขามีมะละกอเห็นไหม มะละกอเตี้ยเห็นไหม
อ่าฮะ
ปลูกตามรั้วเลย
ปลูกมะพร้าว
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ไม่ต้องมาปรุงมาปาม
เก็ตไอเดียใช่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 
อันนั้นเขาไปทางใต้นู่น หมู่บ้านทางใต้ก็เป็นผลไม้ทางใต้ไป
ปาล์ม จริงๆปาล์มประดับที่เขาตกแต่งบ้านจัดสรรทั้งหลายแหละ
ทานได้ไหม
มันก็ไม่รู้จะทานได้หรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจ
ไม่เคยเห็นใครก็ไม่ทาน
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเห็นใครเอามาทานนะ
ส่วนใหญ่ก็แค่ประดับ
อืม
อย่างหูกระจงก็แค่ประดับ
อืม
ใช่ไหมคะหูเออเราก็เปลี่ยนเป็นชมพู่มะเหมี่ยวอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ทานได้ด้วย
ทานได้ด้วย
ต้นฝรั่งเงี้ย
ทานได้ด้วยเออ
อืมกล้วยแต่กล้วยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กล้วยไว้หลังบ้านนะไปรานีไปยีกิน
พวกเราคือผลไม้ พวกเรามีหลากหลาย เป็นแหล่งรวมวิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ถ้าเทียบกับอาหารประเภทอื่นๆแล้ว พวกเราทั้งแสนดีและมีประโยชน์ไม่แพ้ใคร แต่ทำไมหลายคนจึงไม่เลือกกินพวกเรา น่าเศร้าจริงๆ ซึ่งถ้าหลายคนยังไม่สนใจผลไม้อย่างพวกเรา ระวังให้ดี อาการเหล่านี้จะถามถึงแน่ๆ ท้องผูก ในผลไม้อย่างพวกเรามีใยอาหารที่ทำหน้าที่เหมือนไม้กวาด ช่วยทำให้อาหารเดินทางผ่านทางเดินอาหารในระยะเวลาสั้น ทำให้ของเสียถูกขับถ่ายออกจากร่างกายทุกวัน แต่ถ้าไม่กินผลไม้หรือผัก ของเสียก็จะหมักหมม ทำให้กลายเป็นคนท้องผูกนั่นเอง ลำไส้อุดตัน เมื่อท้องผูกมีของเสียหมักหมมแล้ว ก็ยังไม่ยอมกินผลไม้หรือผักเพื่อช่วยขับถ่ายอีก ของเสียเหล่านี้จะไปติดค้างตามผนังลำไส้ เวลามีของเสียเพิ่มเข้ามาใหม่ บางชนิดก็ถูกขับถ่ายออกไปได้ แต่บางชนิดก็ไปช่วยหมักหมมสะสมเพิ่มเข้าไปอีก ทำให้กลายเป็นโรคที่เรียกว่าลำไส้อุดตัน น่ากลัวกว่าเดิม แล้วก็มะเร็งลำไส้ เมื่อการขับถ่ายไม่สมบูรณ์ มีของเสียหมักหมมค้างอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ร่างกายก็จะดูดซึมน้ำจากของเสียกลับเข้าไปตลอดเวลา แบคทีเรียในลำไส้ก็เริ่มสร้างสารก่อมะเร็งขึ้นจากของเสียเหล่านี้ ร่างกายจึงดูดซึมสารพิษเข้าไปด้วย อุจจาระก็ยิ่งแข็ง ขูดลำไส้ทำให้เป็นแผล เมื่อเรื้อรังนานเข้าก็กลายเป็นมะเร็งลำไส้ที่ยากเกินเยียวยารักษา ถ้าไม่อยากเสี่ยงกับทั้งสามอาการ ต้องเริ่มกินผลไม้ตั้งแต่วันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆ ควรกินผลไม้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมต่อวัน ส่วนผู้ใหญ่ควรกินผลไม้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัมต่อวัน เพื่อสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโรคนะครับ
วันนี้เจาะเรื่องมะม่วงแต่เราก็ไปกันหลายเรื่องทีเดียวเชียว
มั่วมากอะ
อืมมั่วมากเลยอะแต่ว่าเราก็ได้คนรู้นะมะม่วงก็เป็นผลไม้เศรษฐกิจเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคม
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าสารที่มีอยู่ในตัวเขาทั้งดิบและสุก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะวันนี้ขอบคุณมากแอนแวะเวียนมาเยี่ยมบ้าน
ยินดีค่ะ
แล้วก็มาทำสอยมาให้กิน <laughs> ปกติอยู่เองก็ไม่ไม่ค่อยอยากออกไปสอยเท่าไหร่แต่เดี๋ยวต่อไปนี่จะต้องมีการเอ่อเกลชอบอย่างหนึ่งที่พี่ชอบตรงที่มันมี ใบกะเพราขึ้น
อือฮึ
แล้วมันขึ้นแบบว่ามันไม่ได้ตั้งใจขึ้นอ่ะ
เยอะมากอะ มัน
มันเหมือนวัชพืชอ่ะ
มันกระจายไปทั่ว
เออแล้วมันเป็น พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่าไอ้ที่เราไปซื้อไปซื้อกันนี่ จริงๆแล้วเราปลูกเองก็ได้ไหม
ได้พี่ก็
มันเป็นพืชที่ขึ้นง่ายมากเลยอ่ะ
คือพี่ก็แค่มีกระถางเล็กสักสองสามกระถางหรือก็อะไรก็ได้อุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้เช่น
ขวด
เออไม่ขวดก็เล็กไปขวดก็เล็กไปถ้าสำหรับปากมันที่จะ
เออขวดใหญ่ๆทำได้
ให้ต้น
ไม่เจาะตรงกลาง
ขวดเนี่ยนะ
เออเอานอนหงายเงี้ยเจาะ
อ่าโอเค
แล้วเอาดินใส่เหมือนทำเหมือนราง
คือ ทำอะไรให้มันเรื่องยากมากเลยอะ เอาง่ายๆถุงพลาสติก
คนเมืองอะคนเมือง
ถุงพลาสติกสีดำก็ยังได้เลยถุงดำอะถุงดำเราใส่ดินเจาะรูให้เขาซะใส่ดิน
อืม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 
เอากะเพราเนี่ยกะเพราเป็นพืชที่ขึ้นง่ายมาก
มาก
ชำลงไปกับดิน
อืม
ก็พี่ก็มีกะเพรากินแล้ว
ขึ้นแล้ว เวลาดอกมันกระจันกระจายไปมันก็จะขึ้นเหมือนวัชพืชเหมือนที่เราเห็นเนี่ยแล้วก็สูงแค่นี้ก็เด็ดเด็ดทานได้ละ
ค่ะ ค่ะ ได้แล้วแล้วก็สดใหม่
ใช้ใบได้แล้ว อืม
รู้สึกดีหนึ่งกำใหญ่ๆของเราถ้าไปซื้อที่ตลาดก็น่ะ
อืม
เท่าไหร่กี่บาทยี่สิบอ๋อ
โอ้
ใช่ไหม
ก็มีสิบบาทขึ้นละ
ใช่
กำเดียวเนี่ย
ใช่ใช่
ตอนนี้นะฮะ
ใช่
เออเก็บทานเองนี่ไม่ต้องเสียตังค์เลยทีเดียวชอบมาก
ใช่ปลอดสารพิษด้วย
เออ สนับสนุนให้ทุกท่านมีผลไม้แล้วก็ผักไว้ในบ้าน
ดีค่ะ
เนาะแล้วก็ทานเองพริกเงี้ยมีมีเม็ดอยู่นะแต่ยังไม่กล้าปลูกเดี๋ยวก่อน
ดี
<laughs> รอแป๊บนึง แล้วก็วันนี้ก็สนุกมากๆนั่งคุยกันแบบทีวีทีวี
ชีวิต
ทีวีทีวีนะ <laughs> นั่นตัวทอล์กโชว์ทอล์กโชว์จริงๆเลย แต่สนุกดีนะมันเพลินแล้วก็อากาศร้อนๆอย่างนี้นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน
ค่ะก็เป็นความสนุกเห็นเป็นความสนุกที่นำมาแบ่งปันดีกว่า
เนาะแล้ว อืมเป็นข้อมูลกัน
อย่าไปซีเรียส
อย่าอย่าซีเรียสนะช่องเรา
ชีวิตมันยากอยู่
<laughs> รู้สึกยากขึ้นทุกวันด้วย <laughs> วันนี้ขอบคุณมากอาจจะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ายังไม่รู้ว่าจะจะทีวีทีวีแบบนี้หรือว่าจะเป็นรูปแบบไหนเนาะ
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่านอกเหนือจากน้องแอนแล้วจะมีใครมาเยี่ยมเกลอีกนะแต่คงจะได้เห็นในมุมเมนต์มุมนี้ moment แบบนี้แบบนี้นำมาฝากกันเรื่อยๆวันนี้ขอบคุณมากครับพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญเกลจะบอกแอนคงอยากจะบอกด้วยเหมือนกันว่าขอบคุณที่สนับสนุน News One นะเพราะว่า อย่างน้อยๆเราก็สายสัมพันธ์นี้ยังทำให้ News One สามารถมีงานอยู่ได้ถ่ายทอดให้กับผู้ชมทุกท่านได้รับรู้ข้อมูล ได้ดูทีวีที่ จริงใจ
ค่ะ
เนาะ
ก็ยังเป็น
ไม่แฝง
ก็ยังเป็นทีวีที่มีคุณภาพอยู่เป็นรายการต่างๆที่ยังมีคุณภาพอย่างน้อยความรู้ต่างๆที่เราได้จากอาจารย์บันเทพหรือว่าท่านอื่นๆเขาก็ศึกษาที่จะมานำมาบอกมากล่าวเรา
อืม อืม
ด้วยความจริงใจด้วยความจริง
อย่างคุณสนธิก็มองโลกมองเรา
ถูกต้อง
อันนั้นเป็นการวิเคราะห์แบบอืม
ก็
ตังหนับเลย
ฟังแล้วต้องคิดตาม
ใช่
ใช่ไหมคะผลผลต่อไปที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เหมือนทำให้เรา
นะครับ
วิเคราะห์ได้
ต่อยอดความคิด
ต่ออ่าถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้อง
เราต่อยอดความคิดได้ อย่างน้อยๆก็ขอบคุณมากที่สนับสนุนกันเข้ามาไม่ละทิ้งช่องนี้นะคะแล้วก็ฝากความหวังไว้ว่าคงจะดูแลกันไปเช่นนี้เรื่อยๆน้องๆเองก็คอยสะกิดเวลาที่เกลเอางานไป ส่งที่ช่อง ว่าฝากขอบคุณพี่น้องด้วย
ค่ะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณมากขอพระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านเสมอเราเจอกันใหม่กับ Come with me ยังไม่รู้จะพาไปที่ไหนอีกนะพาไปแบบรูปแบบไหนอาจจะมี traveling บ้างอาจจะมีนั่งสบายๆแบบทีวีทีวีแบบนี้ <laughs> ชาวเจี๊ยบชอบเที่ยวไปกัดชาวบ้านเขายังไม่รู้ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะแต่ว่าค่อยๆทำไปแล้วก็นำเสนอเรื่องราว ข้อมูลต่างๆเท่าที่จะหาได้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมเหมือนทีวีทีวี
ทีวีทีวี ผมหลุดด้วยอ่ะ
กินมะม่วงกินมะม่วงกันเถิด
Come with me สิ่งดีๆรออยู่